สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อันนี้เป็น episode พิเศษนะครับว่าด้วยเรื่องดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังในช่วงวันที่ 7 มิถุนาจนถึงวันที่ 12 ตุลานั้นจะเกิดเหตุอะไรขึ้นกับท่านบ้างนะครับและนะครับในช่วงดังกล่าวจะมีดาว 3 ดวง ซึ่งเป็นดาวหลักเลยของคนลัคนาราศีกันย์นั้นโดนดาวเสาร์เล็งหรือโดนดาวเสาร์ทำร้ายนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับก่อนจะไปมีข่าวประชาสัมพันธ์ครับในวันที่ 6 สิงหาอาจารย์ยักษ์จะเปิดคลาสสอนออนไลน์นะครับสามารถดูกี่รอบก็ได้สามารถดูที่ไหนก็ได้แล้วก็นะครับสามารถเข้าไปดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับจะเป็น Facebook กลุ่มลับและก็จะมีวันเสาร์เป็นวันที่สอนสด 1 วันนะครับสนใจนะครับหรืออยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ยักษ์ก็ Line ID ไปที่นะครับ Line ID โหราพญายักษ์ติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับทีนี้ เรามาดูในส่วนของดาวเสาร์ก่อนเองดาวเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนภพปุตตะครับปุตตะก็แปลว่า บริวารแปลว่าการเริ่มต้นใหม่แปลว่าคนที่อ่อนวัยกว่าแสดงว่าพอดาวถอยหลังแล้วท่านไม่ควรจะเริ่มต้นลงทุนหรือทำอะไรใหม่ๆในช่วงดังกล่าวนะครับจะทำให้มีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องขัดข้องหมองใจเข้ามาในช่วงนี้หรือถ้ารับลูกน้องเข้ามาในช่วงนี้จะสร้างปัญหาให้ท่านอย่างยิ่งยวดเลยเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่จะต้องระวังในการเริ่มต้นในการทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้และนะครับหลังจากนั้นนะครับดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีกันย์ครับจะโคจรเข้ามาในวันที่ 12 กรกฎาคมครับพอย้ายเข้ามาดาวพุธกับดาวเสาร์นั้นเล็งกันพอเล็งกันก็ถือว่านะครับเป็นจุดพินทุบาทเหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านจะต้องระวังทั้งเรื่องจิตใจแล้วก็เรื่องงานเช่นจิตใจอย่าตัดสินใจอะไรช่วงนี้นะครับแล้วก็อย่าละโมบมีเกณฑ์จะโดนคดโกงมีเกณฑ์จะโดนหลอกมีเกณฑ์จะเสียเงินเพราะคนอ่อนวัยกว่าหรือมีเกณฑ์เสียเงินเพราะนำไปลงทุนอะไรต่างๆในช่วงนี้และรวมไปถึงเรื่องความรักด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ดีครับอย่าเอาใครเข้ามาหรือท่านที่มีแฟนอยู่แล้วระวังมีปัญหากับคนรักเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องความคิดในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแม้ว่าดาวพุธจะอยู่ในเรือนลาภะแต่พอโดนดาวเสาร์ทำร้ายแล้วไม่ดีนะครับต้องระวังเป็นอย่างยิ่งยวดเลยครับหลังจากนั้น วันที่ 17 กรกฎาคมครับดาวอาทิตย์ย้ายราศีดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนภพวินาศเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าย้ายงานอย่าลาออกจากงานหรืออย่าเดินทางไกลหรืออย่าเดินทางไปทำงานต่างประเทศจะมีเกณฑ์โดนหลอกนะครับอย่างที่มีข่าวขึ้นมานะครับว่าไปถึงแล้วงานมันไม่ตรงปกโดนยึดพาสปอร์ตบังคับให้ทำงานเป็นทาสเป็นอะไรลักษณะนั้นอยากให้ระวังในส่วนของตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้อย่าลาออกจากงานเพราะว่าวินาศแปลว่าไม่อยู่แล้วพอวินาศนั้นมารวมกับดาวพุธซึ่งเป็นดาวการงานและดาวใจเราเพราะฉะนั้นอย่าได้ใจร้อนออกจากงานในช่วงนี้และสาเหตุก็คืออยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือมีปัญหากับบริวารหรือลูกน้องในช่วงนี้รวมไปถึงช่วงนี้อย่าซื้อน้องหมาน้องแมวมานะครับเอามาแล้วน้องจะสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วจะทำให้ท่านเสียเงินเสียทองในช่วงนี้ด้วยครับหลังจากนั้นวันที่ 28 กรกฎาคมครับดาวพุธนั้นย้ายราศีพอดาวพุธย้ายราศีสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ตัวของดาวพุธเองไปอยู่ในภพวินาศท่านก็จะมีความเครียดมีความวิตกกังวลและโดนดาวอาทิตย์นะครับยังเล็งกับดาวเสาร์อยู่ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะมีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องไม่คาดคิดมีเรื่องไม่คาดฝันทำให้ท่านเสียทรัพย์หรือนะครับเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จเรื่องต่างๆที่ท่านทำก็จะดูมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะ และดาวที่โหดร้ายที่สุดครับคือดาวศุกร์ครับดาวศุกร์เป็นดาวการเงิน ดาวศุกร์จะย้ายราศีในช่วงวันที่ 8 สิงหา ดาวศุกร์เป็นดาวการเงินอยู่ในภพลาภะถ้าไม่มีดาวเสาร์อยู่อาจารย์จะทายว่าเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากแต่นี่ดาวศุกร์กับดาวเสาร์นั้นเป็นคู่ศัตรูใหญ่เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะกลายเป็นว่ากว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทจะมีอุปสรรคมีปัญหาโดนใส่ร้ายโดนกลั่นแกล้งรวมไปถึงจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่ท่านนับถือด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้อยากให้ระวังแทบจะทุกเรื่องเลยแล้วศุกร์กับเสาร์นั้นเป็นดาวขีดฉาครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำดีแล้วเด่นเป็นภัยแน่นอนเพราะฉะนั้นช่วงนี้กลายเป็นว่าอาจารย์ก็ต้องทายว่าเงินหาได้แต่กว่าจะได้นั้นจะมีอุปสรรคมีปัญหาทำให้ร้องไห้ทำให้เสียใจ ทำให้มีความเครียดวิตกกังวลเข้ามาค่อนข้างเยอะครับหลังจากนั้นในวันที่17สิงหาดาวอาทิตย์ย้ายราศีพอดาวอาทิตย์ย้ายราศีเหลือเพียงดาวศุกร์กับดาวเสาร์เล็งกันอยู่อย่างนี้ก็ยังการันตีครับเรื่องเงินนั้นคงได้ตามเรือนภพนี่แหละเพราะว่ากระดุมพระไปอยู่ในภพลาภะมันต้องได้แหละแต่ก็จะอะไรครับโดนขัดขาขัดแข้งมีอุปสรรคมีปัญหาโดนอิจฉาโดนใส่ร้ายและดาว ศุกร์จะอยู่ตรงนี้จนถึงวันที่2กันยายนเท่ากับนะครับท่านก็จะมีความซวยในเดือนกรกฎาแล้วก็เดือนสิงหานะครับสำหรับคนราศีกันแม่มนุษย์ยูอุตส่าห์ย้ายออกจากภพมรณะแล้วนะแม่สาวน้อยของอาจารย์ยักษ์ยังโดนทำร้ายอยู่เลยและในช่วงดังกล่าวอังคารนั้นก็ยังเป็นพินทุบาทเรียกว่าหลายเด้งมากๆนะครับเพราะฉะนั้นลัคนาราศีกันนะครับมีเงินมีทองทำบุญบ้าง5 บาท 10 บาทก็ได้เจอที่ไหนเขาหล่อพระประธานเจอที่ไหนเขาทำบุญวิหารละทานซ่อมโบสถ์ซ่อมวิหารสร้างห้องน้ำโอนไปบ้างนะครับบาทเดียว5 บาท 10 บาทก็ได้นะครับหนักจะได้เป็นเบาเบาจะได้เป็นไม่เกิดนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีกันแม่สาวน้อยของอาจารย์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อหรือส่งต่อให้คนที่ท่านรักและห่วงใยด้วยนะครับวันนี้อาจารย์ยักษ์ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ